สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันที่การจัดทีมนะครับมี FC ในช่องนะครับน้องทักเข้ามาแล้วก็ถามมาว่าอยากให้พี่จัดทีม 4-2-2-2 ให้นะครับก็โอเคยินดีครับ มาดูเงื่อนไขของน้องกันว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ผมให้น้องแอดมานะน้องชื่อกะปิ98นะครับ OVR 98 เน้น Head to Head ตอนนี้มีงบ 150M นะครับแล้วก็หา GK ที่ว่างอยู่ และก็งบประมาณในอนาคตที่จะต้องเตรียมไว้สำหรับแผนที่จะเล่น Head to Head นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย 100%จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 2 ช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
เดี๋ยวเรามาเข้าเกมแล้วไปดูทีมของน้องเขานะครับน้องแอดมาแล้วนะครับกะปิ98นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เวีย98นะครับแรง 750,000 นะ เดี๋ยวเราดูประวัติกันหน่อยนะครับ ประวัติดีเลยนะครับก็ชนะเยอะอยู่นะเกมรับดีเลยนะ เรามาดูทีมกันครับเป็นยังไงบ้างเนาะโอเค ทีมก็ทีมนี้นะครับ มีเวียร่าขายไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะครับมี GK ว่างอยู่เดี๋ยวเราไปดูการ จัดทีมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับทีมนี้นะครับเป็นแผน 4-2-2-2 ซึ่งเป็นแผนที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้ด้วยนะครับก็ สำหรับผมก็คือตอนนี้กำลังฝึกเล่นแล้วก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับก็เป็นหน้าคู่แล้วก็มีปีกบุก2ข้างแล้วก็มี CM เกมรับ2ตัวเกมรุกตัวหนึ่งนะครับส่วนแผงหลังก็เน้นเกมรับเพราะว่า เรามี CDM 2ตัวอยู่แล้วแล้วก็มีปีกที่สามารถลุกได้รับได้นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเป็นส่วนๆไปนะครับสำหรับแผนนี้สำหรับทีมนี้นะของน้องนะครับก็ แผงหน้า ตอเลสเม็ดส้มเทน30อันนี้โอเคนะครับผ่านตัวนี้เก่งเลยสายตอกยิงดีนะครับแต่ส่งบอลไม่ค่อยดีนะ อีกตัวนึงจะเป็นคู่กับโยฮันคราฟนะครับโยฮันคราฟตัวนี้เม็ดแดง25ถือว่าผ่านนะครับแต่ถ้าอนาคตมีงบมีอะไรก็ผมแนะนำให้เม็ดส้มเทน30นะครับตัวนี้เก่งมากเก่งจริงๆแล้วก็เล่นได้ยาวๆนะครับคู่นี้ผ่านเลยมาดูที่ปีก2ข้างนะครับปีกซ้ายปีกขวา ดูที่ปีกซ้ายก่อนปีกซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเป้ถาด ตัวนี้ไม่ตรงตำแหน่งนะครับทำให้ OVR ลดลงเยอะมากนะครับไม่ตรงตำแหน่งก็แต่ว่าโดยตัวละครแล้วเม็ดส้มตัวนี้ขอให้เทนเต็มนะครับเต็มที่ถ้าไม่เต็มขอให้ได้27อย่างน้อย27นะ ส่วนปีกขวา เป็นชิโนล่า98ตัวนี้ถือว่าดีนะครับ แล้วตัวนี้ขายได้ด้วยนะก็ เม็ดแดง train เต็มนะครับถึงจะดีตัวนี้ถ้าเป็นไปได้นะผมว่าไปส้มเลยดีกว่า ถ้ามีงบหรือว่ามีจังหวะดีๆนะครับไปชิโดล่าส้มเลยตัวนี้จี๊ดมากนะผมเจอมาตอนที่ไปแข่งนะครับเจอคู่แข่งใช้ตัวนี้วิ่งฉีกวิ่งหายเลยนะ สำหรับตัวรุก4ตัวข้างหน้านะครับถือว่าผ่านเลยนะครับทีนี้มาตรงแผงกองกลางตัวรับมากนะครับกองกลางตัวที่อยู่หน้าเซนเตอร์นะครับ มีวิเอล่าอยู่แล้วตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ขายไม่ได้ผมแนะนำให้ train แค่เม็ดแดงเต็มนะครับพอถึงเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนหรือเราจะอัพเป็นตัวใหญ่ที่เก่งกว่าหรืออะไรเงี้ยเราแค่ซื้อเม็ดแดงมาชนให้เป็นส้มแล้วก็ขายเพื่อจะเปลี่ยนตัวหรือแต่ถ้าอยากให้มันเก่งก็ซื้อแดงมาชนให้เป็นส้มเลยหรือเอามาเชมาตีแบบ 100% นะครับให้ขึ้นเลยเพราะว่าตัวนี้เก่งมากจริงๆ speed แม่ง99นะเก่งจริงๆ แล้วก็ คู่ CDM เขานะผมแนะนำให้เอาวิเอล่านะมายืนฝั่งซ้ายครับแล้วก็เอาอาวาเลสมายืนขวาแต่อาวาเลสเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนเพราะว่าอาวาเลสเนี่ยเป็นตัวที่ เป็นเกมรับทั้งคู่นะครับอาวาเลสกับวิเอล่าผมแนะนำ ถ้าจริงๆแล้วตัวอาวาเลสเนี่ยน่าจะต้องเป็นมิดฟิลด์ที่มีทั้งรุกและรับหรือเน้นเกมรุกเป็นหลักนะครับยกตัวอย่างเช่น ลุกุลิตยูโรก็จะเป็นเกมรุกเป็นหลักกุลิต TY97 ก็ได้ทั้งรุกรับเลยเพราะเป็น work rate สูงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ยาย่าตูเล่นะครับก็จะเป็นตูเล่100นะก็ work rate สูงๆเหมือนกันตัวนี้ก็ดีครับ manager เก่งเลยนะครับแต่น้องเน้น head to head นะไม่เป็นไร โอเคทีนี้มาดูแผงหลังนะครับไล่ไป แบ็กซ้ายขวาก่อน แบ็กซ้ายเนี่ย เป็นแคปเดวิย่านะครับผมแนะนำให้ตัวที่มีความเร็วมากกว่านี้นิดนึงแล้วก็เน้นเกมรับ แน่นๆหน่อยก็จะเป็น เตโอ99นะครับเพราะตัวนี้ work rate จะเป็นกลางสูงจะไม่ค่อยเติมนะครับไม่จำเป็นต้องเติมนะสำหรับแผนนี้เพราะว่าเรามีปีกซ้ายปีกขวาที่เล่นรุกรับอยู่แล้วนะครับ ส่วนแบ็คขวาไม่ต้องแล้วนะครับแบ็คขวานี่ train ไปเลยให้เต็ม30นะครับคาร์ลอสอัลเบโต ส่วนคู่ CB คู่นี้ถือว่าผ่านเลยนะครับแต่ว่า ยืนตำแหน่งถูกแล้วนะครับแต่ว่าผมแนะนำเนื่องจากสไตล์ของลูซิโอกับสไตล์ของมารินี่เนี่ยจะเป็นสไตล์เดียวกันก็คือเป็นตัวชนเข้าปะทะ มี เน้น tackle ลูซิโอมีโหม่งทรงพลังด้วยครับก็ผมแนะนำให้ปรับลูซิโอออกนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัวที่ มีการดักบอลที่ดีขายาวแล้วก็ ตั้งรับแน่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผมแนะนำเป็นซาลิบาหรือไม่ก็ฟันไดนะครับแต่ในที่นี้ผมเชียร์ไปที่ซาลิบาเพราะจะได้ OVR ที่เยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าจะประหยัดลงมาก็จะเป็นฟันได99 หรือซาลิบา100นะเพราะว่ามันจะเป็นคนละสไตล์ครับเป็นสไตล์ดักบอลนะครับเข้าชนได้แต่ดักบอลดีเพราะขามันยาวแล้วก็วิ่งไม่ได้ช้ามากแล้วก็จังหวะเบียดดีมากส่วนมารินี่เนี่ยก็คือเป็นตัวชนตัวปะทะเลยถูกแล้วนะครับ อันนี้มันสไตล์เดียวกันมันเวลาเล่นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหลุดตำแหน่งบ่อยนะครับสำหรับการเล่นนะ ส่วนประตูนะครับสำหรับงบที่น้องแจ้งมาคือ 150M ผมก็เจียไปทาง ดอนนารุมา97นะครับที่เป็นตัวทีมชาตินะครับตัวธงชาตินะตัวนี้ก็ดันให้เป็นเม็ดส้มเทน30เลยนะครับเพราะว่าแม่งโคตรเก่งเก่งจริงๆก็ สำหรับ การปรับแผนแล้วก็งบที่มีให้นะครับ 150M ก็จะได้โกเป็นดอนนารุมา97นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการจัดทีมที่ปรับแล้วนะครับ ปรับแค่ชุดแรกก็คือส่วนแรกก็จะเป็น GK อย่างเดียวซึ่งใส่ดอนนารุมาเข้าไปเป็นเม็ดส้มนะครับก็จาก OVR 98 เดิมนะครับก็จะกลายเป็น 101อันนี้เป็นทีมที่ งบประมาณเบื้องต้นนะปัจจุบันนะครับ 150M ก็จะได้ทีมหน้าตาเป็นอย่างนี้ได้ OVR 101งบประมาณทีมอยู่ที่ 2,000M นะครับก็จะได้ทีมทรงนี้เลย ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนที่ปรับ ทีมเพื่ออนาคตนะครับเป็นงบประมาณที่จัดเตรียมไว้เพื่ออนาคตนะจากเดิมเนี่ยมันงบประมาณทีมที่แล้วเนี่ย 2,000M ใช่ไหมจากงบตรงนี้ก็คือเพิ่มมาอีก 400M เองนะครับก็มีการอาจจะต้องมีการขายเพื่อทำเงินกลับมาแล้วก็ไปซื้อต่อด้วยนะครับก็สำหรับทีมนี้ก็ได้ OVR เท่าเดิมนะครับ101แต่ว่าตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนจริงๆเลยก็คืออัลวาเรสนะครับให้เอายาย่าตูเร่ไปแทนนะครับแบ็กซ้ายเปลี่ยนจากแคปเดวิยาเป็นเตโอตัวนี้นะครับเพราะจะเน้นเกมรับมากกว่าแล้วก็ CB ตัวซ้ายก็ใช้ซาลิบาเป็นตัวดักบอล มีหม่งด้วยตัวนี้หม่งดีนะครับร่างกายสูงใหญ่ ก็จับคู่กับมาลดินี่คือดีมากนะครับ แล้วก็ประตูก็จะเป็นดอนนารุมาส่วนตัวอื่นก็ปรับเม็ดตามนี้นะครับแคปภาพไว้แล้วก็ดำเนินการตามนี้ได้เลย และในส่วนสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ผมมองว่าถ้าเกิดเราไหนๆเราทำทีมทั้งทีแล้วนะครับอยากให้มันเล่นได้หลายๆโหมดด้วยถึงน้องจะไม่เน้นกันแล้วแต่ว่าผมแนะนำให้เล่นโหมด VSA กับโหมด Manager ด้วยนะครับเราปรับแผนจาก 4-2-2-2 เป็น 4-2-4 นะครับเราก็จะได้รูปแบบทีมหน้าตาประมาณนี้นะครับตำแหน่งที่มันไม่ตรงอยู่อย่างเดียวก็คือตำแหน่งของชิโนล่าเราสามารถหา RW มาแทนได้เพื่อ OVR มันจะขึ้นเป็น 105 นะครับทำให้เราเล่น VSA ง่ายขึ้นแล้วก็ เล่น Manager ได้ด้วยนะครับก็ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวนะครับสำหรับ การจัดทีมงบประมาณเพื่ออนาคตตอนนี้นะครับก็ จบแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกจิตต้องใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน